ถ่ายด้วย โอเค
<laughs> เปิดแม่งนี้เลย
อ่ะ เอา
เย้
เย่ทำไมต้องเย่
ไม่รู้
ดีใจอะไรนักหนามาจะซื้อให้
ใจที่จะแกล้งน้อง
เฮ้ย
ความสุขไงความสุข ทำไม
โหด
แม่งดังวะ
นี่อะโห
ว่ากูปรับเสียงเบาแล้วนะ
ใครก็โอ้ แอคโคมาก
ไอโคจริงป่ะ
อืม
แบบ
อ้าวเฮ้ยลืม
ลืมอะไร
ปรับ friend อะไร private friend อะ
เกมแม่งดังจริง
เฉพาะเพื่อนอะถ้าช่างมันเถอะ
แป๊บแป๊บเสียงเกมแม่งดังจริง
อ่า
หายท้อนยัง
ไอ้โหลน ไอ้โหลน
ท้อนยัง หายจะท้อนยัง
ฮะ ไม่รู้ ไอ้โหลน
อ่ะ ใครร้อนวะ
นี่ไงเนี่ย เนี่ย เอออย่าผ่านหน้าร้าน เดี๋ยวใส่เกาะหนักอยู่
ใครอ่ะ เออ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย
เฮ้ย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  Put down on the ground on the ground
อ๋อเขาก็งงกันว่าเอ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะ
อะไรอะไร ลุยดิรออะไรอ้าว
ไงอ่ะเฮ้ยเอามาดูก่อน
อ้าว
มึงไม่คิดจะสเตลอะไรเลยเลย
อ๋อโอเคโอเคตำรวจจะไม่เห็นไม่เป็นไร
เป็นคนของ
อ้าวเนี่ยก้มบอกให้มันก้มลงดิ
ก็พี่ไม่ได้กดจียังไม่ได้ใส่หน้ากาก
กด F อ่ะอ๋อช่างมันช่างมัน
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวดิ
แล้วแม่งบุกไปแล้วว่ะ
เจริญยิงไปเลย ปุ้งช่างมัน
ไปใส่หน้ากากเลยแล้วกัน
ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เนี่ยคุมสถานการณ์ เดี๋ยวตำรวจอยู่หลังร้านอ่ะ เดี๋ยวคุมให้ นี่ไง
โดนแล้วเรียบร้อยค่ะ
เวรละ ช่างมันช่างมัน เก็บของกัน <coughs> อยากเล่นไหมครับ
คิดไงมาเล่นไมค์ครับล่ะ
ฮะ
คิดไงมาเล่นไมค์ครับ
เล่นไหม
แล้วคิดไงมาเล่นตอนนี้
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเล่นต่อจากนี้ก็ได้ โอ้แย่ง อืม
ไปทำหน้าที่เถอะต้องทำอะไรมั่งวะ
ฮะ
ต้องทำอะไรบ้าง
รอรถ รอรถขนของ
เออ
แค่นี้แหละ
ใส่ stealth แล้วนะใส่ stealth แล้วนะมันง่ายกว่าเยอะเลย
รอรถขนของโตไปเป็นโจรนะครับเด็กๆ
ไอ้บ้า อย่าสอนเด็กให้เป็นมิตรเด็กไม่ดีเว้ย
อ๋อ
เฮ้ยทำไรเฮ้ย
เอาจริงๆแค่เดินไปหน้าร้านโดนกล้องวงจรปิดจับ ครั้งเดียวรู้เลย
เออนั่นคือความจริง
แค่เฉี่ยวก็โดนละ ถ้าจะเป็นต้องรอบคอบนะครับเด็กๆ
อย่าทำแบบนี้นะจ๊ะ ขี้เกียจยิงอ่ะ
เอาก็มัดโอ๊ะ
<laughs> ขี้เกียจยิงอ่ะ
ใครเขายิงเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปืนระดับเทพ
อ่ะ เฮ้ยยิงคนโอ้โห
อ่า
เสียได้ 3,000
เอาไปเก็บหลังร้านก่อน
อะไรอ่ะ
ถุงเงินอะไรพวกเนี้ยจิวเวลรี่อ่ะไอเครื่องประดับอ่ะ
คนเก็บตรงไหนดีคะ เก็บห้องนี้แล้วกัน
นี่ห้องไหนก็ได้
ห้องไหนก็ได้อะ
ห้องไหนก็ได้ ไม่ครับโคโลเป็นปะ
ฮะ
โคโลอ่ะเป็นแบบเอ้ยไม่ใช่เป็นสร้างเซิร์ฟอ่ะทำเป็นปะ
กำลังจะทำ
ทำได้เหรอ
ทำได้
จริง
เออจริง
เคยลองสร้างมายัง
เคยแล้ว
ฮะ
เคยแล้ว
โอ้ยทำไมเก่ง อือหือ
อัพ skill มาโคตรงงเลย
เนี่ยมันแล้วแต่สายอ่ะ ก็ต้องไปอ่านเอาเองนะอังกฤษอ่ะ แปลไม่ออกเหมือนกัน
ฮะ เออใครยิงวะ
โอ้ อัพสาย master บายอัพตุ้ย <laughs> อัพ mastermind ก็ได้ช่วยทีม
อัพแม่งมั่วหมดแหละเออจริงๆอัพแม่งมั่วหมดอ่ะ กูอัพแล้วได้กูอัพหมดอ่ะ <laughs> ดีอะดีดี
เออ
เอ้ยอันนี้คนไทยเล่นเปล่าวะ
อันไหน
คนอื่นนะไม่ใช่เพื่อนเราอะ
U F C Q เนี่ยนะ
ที่ไม่ใช่เพื่อนเราอะ
Z
คนไทยเล่นหรือเปล่า
คนอะไรก็ช่างเหอะ
มันตอบได้เยี่ยมมาก
<laughs> นะ โอ้โหรูทหมดเลย อ้าวออกไปแล้ว ถ้าจะหลุด
ใครยิงวะ
โอ้ดอลลาร์อึด
โอ้ยเนาะ
ใครเขาวางกระสุนไว้ตรงนั้นวะ นี่มันต้องวางไว้ตรงนี้ อ่า
ง้อ โคตรปู
อ่ะ
โอ้โหโอ้โหสไนทีจบจบเลย จุกเลยค่ะ
โอ้โห อ้าว เฮ้ย ทำไมกระสุนมันไม่หมดอ่ะ อ๋อหมดละ ฮะ
เออเฮียนี่แม่ง
งง
โคตรโหด
โอ้ยใจเย็น
ใครยิงวะ
สโมกบอมแล้ว ไปดูถุงเงินแล้วก่อน
เย้ ดูก่อนเลยดูก่อนเลยคุมอยู่
โอเค โอ้โห เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ล้มหนึ่ง
โอ้
ยิงเลย อ้าว <laughs> มันลุกเองเฉย
โหดไปล่ะโอ้ยล่วง
ดอ ลล่าชุบหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ้าล่วง
เฮ้ย เป็นไร
ล่วงบอกว่าล่วง
ช่วยดีไหมเนี่ย
อ้า
<laughs> ช่วยดีไหมเนี่ย
อย่างงัดหน้ากากเลยแม่
<laughs> หน้ากากเสือด้วย
ทรงมาเสือทำหน้าเสือทำไม
หน้าเนื้อใจเสือ
ง้อระเบิดบอม
ไม่ดูของกันเลยโห
ดูอยู่
โอ้
อ้าวเป็นไรอีกอะ
คนเข้ามา เอ้ย มาแล้วสอง เรียบร้อย
คนเข้าทีโคตรแหลก
ใช่เหรอ ทำไมไม่เห็นแหลกเลย
เปล่าหมายถึงว่าเวลาแม่งจอย มันก็ต้องแบบ reload นิดหน่อย
เอาแหลกเหรอ มันแค่วนไม่ใช่เหรอ
ช่างมันเถอะ
<laughs> ต้องเถียง
ขยันเถียงจัง
ต้องเถียง ต้องเถียง
ยิงมันทั่วร้านเลยอ่ะ วางเลือดแบบ
เชียร์บอลโคตรหนุกเสียงหายเลย โอ้ ไม่ได้ ต้องเล่นสายบู๊ ยืนอยู่หน้านี่เลย
โหตำรวจแม่งเดินผ่านกูเฉย ตำรวจโคตรมีมาตรฐานค่ะ โอ้ยปืนแม่ง
โอ้โห เฮ้ย สไน แหม ไม่ได้หรอก โอ้
อย่าล่วงนะเว้ยอย่าล่วงนะเว้ยด้านนอกอ่ะ
โอ้ ไม่มีทาง โอ้ย ไม่แน่ละ
เฮ้ยเข้ามา
โอ้ย โอ้ย เยอะ เยอะ นี่ไงล่ะ1 เม็ด ไม่ล่วงแน่นอน ตุ้ม ไปแล้ว อาศัยจังหวะชุลมุน
เอ้ยคนปัญหาอย่างไว
ไม่น่ารอดแล้วแหละ
กูว่าแล้วทำไม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เม็ดนึง 3 เม็ด 3 เม็ดไปเลย
ยิงไว้ยิงไว้
ตายหมด เนี่ยรถมาแล้วเนี่ยขนของไปเลย
เอ้ยขนเร็วๆขนเร็ว
กระสุนมีเยอะแยะ
ๆเสียงเพลงไม่น่ามันนะจะจบติดไว้เฮ้ยแล้วรถอยู่โคตรไกล
เนอะ โหมือเย็นเลย อ้าว
นัดอยู่ไหน
ฮะอยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
นัดอยู่ไหน ไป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 เร็ว
โอ้ยตัวช็อต เรียบร้อย
ต้องไปทางไหนวะครับ
นี่ไงทางเนี้ยตามตูดมา เดี๋ยวก็เจอ ปอม
วิ่งเลยแล้วกัน
วิ่งโยนของ นี่คือเพเด
เพเดฉบับเพเด
เพเด โอ้เจ็บ
อุ้ยเยอะเยอะเยอะดูกระเป๋าบ้างดูกระเป๋าบ้าง
โอ้เยอะเหรอเยอะเหรอโอ้เยอะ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 
เยอะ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 มากแม่ง
อ้าวเฮ้ยหมดละ
พี่เวลน้อยสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
พี่เวลน้อยสุดเลยมั้ยเนี่ย
เรียกว่ากากเกือบที่สุดดีกว่า
โอ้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 ตาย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 แบบ
<laughs>
ผมเจ็บไม่ได้ด่าเจ็บไม่ได้
ฮะ
ด่าเจ็บด่าเจ็บ
เหรอ นี่ไงเกือบที่สุดเนี่ยมีคน15อยู่คนหนึ่งเฮ้ยใครโดนช็อต <laughs> โอ้โหดูท่าช็อต
ถ้าช็อตโคตรถูก
เดี๋ยว มันงึงงึงงึกอะ
เร็วเร็วเร็วรีบเอากระเป๋ามา
รีบเหรออ้าวล้ม
รีบ อยู่หน้าเนี่ยอยู่หน้ารถเนี่ยคุ้มกันให้อยู่เนี่ย
นี่ไปอยู่ตรงนั้นเลยพี่ เอานี่ไปเลย เดี๋ยวโยนให้ข้าม โอ้สโมก
เอ้ย hello ตำรวจแม่งยืนอยู่หลังกระเป๋ามึงไม่รู้อีกโอ้ โอ้ยนี่ก็ยิงกูจังเลย
โอ้ป้อย
ว่าแล้วล่วง
อ้าวล่วงเหรอ
ล่วงล่วงล่วงดีนะล่วงข้างรถ
ทันไหมเนี่ย
ทันทันทันอยู่แล้วแหละ เออ20 วิ มันตะโกนโคตรโหด
โอ้เจ็บเจ็บหนัก
15 วิอ้า10 วิเร็ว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 
พลีชีพพลีชีพ โอ้โหเยอะ ไม่ไหวฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ขออภัย
ตำรวจแม่งก็อยู่ข้างกูจังเลย
การวางแผนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เร็วๆรีบเก็บกระเป๋าเร็ว
จำไว้ฮะเด็กๆ <laughs> จำไว้นะฮะเด็กๆ
พี่ว่าเราเป็นทีมแต่มันไม่เป็นทีม มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ยิงไปเก็บกระเป๋าเลย
อ้าวด่าใคร
ไม่ได้ด่าเราแล้วกันนะ
<laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
ก็นัด่ยิงแล้วเก็บกระเป๋าอะ <laughs>
<laughs>
ไม่ได้ไม่ขึ้นรถ
เร็วๆนะ
ไม่เอา
อยากเป็นตัวถ่วงเร็วๆมัน
ไม่อยากจบ
ตกรถแล้ว
ไม่เอา
นะ
ไม่เอา
ไม่ได้
โอ้โหใครเขาเตะมาอ้าววิ่งวิ่งตาย
เร็วๆเร็วๆล้มไม่ดูด้วยนะ
ล้มดิ
เออ
<laughs> ไม่เอาไม่อยากจบ จะได้อัพโหลดนานๆ
โอ้ยกูลาจริงๆ
อย่างนี้แหละเป็นตัวถ่วง
ใครโดนช็อตอ่ะชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนมาช่วยโดนช็อตกัน
ช่างมัน <laughs> พอติดคุกปุ๊บชนะเลย
ติดคุกแล้วมีการแหกคุกอะไรอย่างนี้มาด้วยนะ อ๋อนี่ก็ล่วงนี่ก็ล่วงโอ้โห
เอา
โอด โบนัส นัดอ่ะ
<laughs> เอามาช่วยทำไมปะโถ เหลือกี่นาทีฮะ
เออ ของพี่เหลืออีก2 นาทีอ่ะ
2 นาที2 นาที <laughs> แพ้หมดตีแน่นอน
พูดไป
เอา
เอาเราวิ่งผ่านเพื่อนเอา
งง
เออแล้วไปหมดเลย
เอ้ย เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหม
ควรจะได้เหรอ
<laughs> เพราะใครเนี่ยเพราะใคร
ว่านัดนั่นแหละว่าควรจะได้แต่แรกแล้วจะเป็นใครล่ะ
อ้าว เอา โอเคอยากอยู่กันนานๆต้องใช้วิธีนี้อ๋อ
แล้วปวดแก่งจริงๆเออเดี๋ยวแต่
stealth ไหม <laughs> ฉุนงึก เอามาจิ้มฟันไปดีกว่าไม่ใช่นี่หว่า ไม่สิฟันมา
เหมือนใครไม่ขัง
stealth นะฮะไนตี้ อ้าว stealth นะฮะ stealth
ผมทำเป็นเดินไหมครับผมทำเป็นเดินไป
มาเดี๋ยว
แต่เดินไม่สึกเดินอยู่บนถนน
คุมเชิงให้
นายอี
มัดเรียบร้อย
จอย เอ้ย
อะไร <laughs> อะไร
เฮ้ยใส่หน้ากากตอนไหนวะเฮ้ยอะไรกำลังทำเดินเป็นเนียนๆเลย
<laughs>
ตำรวจเดินไปแล้วเว้ย
เฮ้ยหน้าร้าน มาคุมหน้าร้านให้หน่อยฮะ
เออ เฮ้ยมีคนแม่งมายืนนึงจะปล้นกับกูได้เหรอเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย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  อะไรเนี่ย
อันนั้นคุมอยู่นะคุมอยู่
อ๋อโอเคโอเค
นัดนัด
ตกใจหมด นี่คืออะไรอ๋ออันนี้คืออย่างงี้ใช่ไหมโอเค
เอา
คุมเข้าเลยเข้าเลย ชาร์ปใครโทร อ้าว
อะไรวะเนี่ย
พลาดใช่ไหมเนี่ย เอามา
มันควรจะเล่นดีๆได้หรือยัง
ไม่ได้ เล่นดีๆมันก็ไม่หนุกดิ
ตบแม่งเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ลืมเอา ปฐมพยาบาลมา มีแต่คนมีแต่กระสุน
พี่เอามา
เอามาเหรอแม่รอบคอบจริงๆ
จิมจิมนะจิมจิม
ไอ้ก๊อฟก็อีก <laughs> อ้าว
เออ ว่าไงแบงค์ อ่ะ fucking move เลย
เอาไปไว้หลังร้าน
แม่งโดนเรียกมาเลยวะ
โอ้โหเอ้ยไม่จิ้มฟันมันจิ้มรัวจัง
มันคือไม้จิ้มฟันวะ
<laughs> เรียกมาจิ้มฟันแล้วกัน
อะไรมันคืออะไรอะ
มัน คือแปรงสีฟันตูดแหลม
ตูดแหลม
ตูดแหลม ต่อไปเล่น Minecraft นะ
ยังไม่ทันได้เปิดเซิร์ฟเลยไอ้หนู
ขอจองไว้ก่อน จองล่วงหน้าลด 10% เอ้ยมันเกมอะไรวะ
ฮะ มันคือเกมหรือการค้าวะ
เปิดเซิร์ฟจองล่วงหน้าลด 10%
เออมีคนเอาพยาบาลมาแล้ว
เป็นกรรม จะบอกว่า
ใครยิงวะ
ไม่ได้เอาเกาะมาด้วย ช่างมันแล้วกัน นี่มารวมกันตรงนี้เลย ไอห้องเก็บของเนี่ย จะได้วิ่งทีเดียว
There's something in my style.
โอ้ย โดนยิงทีเดียว ไปหมดเลย
นี่
ต้องมีคนโดนจับแน่เลยสักคนเนี่ย
อันนี้เขาเป็นพวกเราเหรอ
อันไหน
แต่ผู้หญิงที่เดินเนี่ย
ใช่ นัดมัดเองแหละ
โคตรโหดอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอา
ทำไมต้องให้เดินไป
ไว้เป็นตัวประกันไง
อ๋อ
ตอนแบบตอนตายอย่างเงี้ย มันไม่ต้องรอไง ก็ปลดเชือกแล้วผู้หญิงมันก็วิ่งไป แล้วเราก็ได้พวกกลับคืนมาหนึ่งคน
เอ้ย
เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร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 ล้ม
ตัวไรอะ
ตัวหัวเขียวอ่ะ
โอ้ย ไอเขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้อะเขาเรียกว่าตัวไอ
โอ้โหลอยอีกแล้ว คาราเต้
ไม่ใช่
<laughs> นั่นเรียกว่าคาราเต้
อะไรอะไรเขาเรียกว่าอะไรทุกอย่าง คณิจาแหละ
โอ้โอ้ยโอ้ยอะไร
โดนเตะทีร่วงอ่ะพี่บอกเลย
ฮะ
โดนเตะทีร่วงอ่ะ
มันเตะก้านคอมันเป็นคาราเต้ไง
เออไม่ กูวิ่งกูวิ่งบุกกูบุกกูบุกแล้วกูเข้ากูวิ่งเข้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเยอะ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 ห้องกอง ไม่ใช่ห้องกล่องห้องเก็บของใช่ป่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อีตัวที่มันโดนลูกกระสุนเยอะสักไม่ตาย
อ๋อ โอ้ยเจ็บเจ็บ
ต้องล่วงนะเว้ย
อันนะ
โหเลือดยังเยอะอยู่ไม่ร่วงง่ายๆหรอกใช่
เนาะ
ใช่
เนี่ยเมื่อกี้โดน นัดเดียวเกาะรถครึ่งหนึ่ง <laughs> น่าจะไม่ตายง่าย
โอ้โห หน้าสั่น
หนาว ดูรถเปิดประทุนอะ
มีตัวประกันวะ
อะไรพีคจะแพ็กเกจอ๋อ
คืออะไรเหรอ
มันคือแพ็กเกจไง มันเก็บไว้เป็นอะไรภารกิจเสริมอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อ
เห็นเพื่อนมันบอกได้ของด้วย
เอาไว้ปลดล็อกอะไรสักอย่าง กูยิงผ่านรู้ว่าโคตรโหด
รู้ว่ามันไม่กั้นกระสุนอะแต่คนเดินมัน เดินแล้วติด
ไม่เดินทะลุ
เดินแล้วมันติดอะ
ไม่เดินทะลุ
ปุ้งปุ้ง
ลูกกระสุนหมด
แจมโอ๊ยเลือด
no
ฮัลโหล
ปืนแม่งแรงจริง
เฮ้ยสไน
ลงมาเยอะเลย
ใครเขาขนมาตรงนี้ไม่เอา ขนกลับเข้าไปซี่ปะโถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสไนสไนโอ้โหโอ้โหยิงทีเกือบร่วง
โอ้โห
อ่ะอ่ะ
อ้าวรถอยู่ไหนอะ
แล้วมาแล้วเหรอ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไน อ๋ออยู่ฝั่งนั้น โอ้ถึงว่ามันเก็บวิ่งมาทำไม
เก็บเลือด รถอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว ใครโดนยิง
เออ
โอเค เดี๋ยวนะสไนนะใจเย็น อ้าวกดผิด ใครเขาโยนไม่ขึ้นนะ มาเลยเก็บของเก็บของเก็บของ
สไนอยู่ไหนวะโอ้โห
โอ้ยโอ้ยเจ็บ อยู่ตรงไหนไม่รู้
นู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อือหือล่วงเลย
ยิงโดน
ถ้าจะต้องใช้ระเบิดละ
สไนน่าจะตายแล้วนะ
มารีบรีบวิ่งนะเดี๋ยวใช้ระเบิดละ
มันต้อง up skill อะไรวะแบบวิ่งไปแล้วเติมไป หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว เย้ แง่บอกแล้วโหยังไงก็ชนะ
ยังไงก็ชนะแหม
ใช่
ใช่เลย
ใช่
เย่
อ้าว
มีด่านสอง
รู้สึกเหมือนโดนปล้นรถ
คอนรถ
มันต้องจัดหนักเกาะเลย
อ้าว ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่มีมีต่อมีต่อ
โอ้เหนื่อยจุงเบย
จัดปืนหนักเลยไหนดูปืนหน่อย
โอ้ อ๋อ
อะไรเนี่ย
เนี่ยสาย
คุณใหม่ซังเหรอ
เออค่ะ
คุณใหม่แซง
สาง
แซง
แกงไหมแกงก็สักแกงไหม
แซงใครเขาอะ
ทนายแม่งไปยังมาเลยว่ะ
โหดร้าย
ทนายแม่งกลัว
เฮ้ยเฮ้ย กลัวนัดไงนัดเก่ง
ไม่เกี่ยวเลย
<laughs>
สไนกูอย่างงงสไนเลยเนี่ย
อ๋อต้องขนของโอเคมาตามมาตามมามีเฮลิคอปเตอร์อยู่
มึงจะยิงมึงก็ รอยแล้ว ก็รอ
เดี๋ยวฮอจะมาแล้ว
ใครแม่งยิงวะ
นี่มานี่มานี่มานี่
ไปเลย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 เลย go go go
ขน ของมาขนของมา โอ้คลิปนี้สั้นจัง
ตันใช้ได้อยู่
เรียบร้อย
มันต้องรอดูว่าฮอมาฝั่งไหนวะ
ก็รอไง เนี่ยมาละ ตำรวจมาแล้ว เวรกรรม
มันนึกว่าอะไรมาตำรวจมา
มาแล้ว
ที่ดีมากอ่ะ
อ่ะกระสุน
กูไม่ใช้ เฮ้ยฮอมาแล้วมั้งอะ นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วฮอมาแล้ว
ไหน
อยู่ฝั่งนู้นมาวางอะไรฝั่งนี้ล่ะเฮ้ยตำรวจมาโทษครับ
เอา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคุ้มกันให้ โอ้โห สโมกบอม
ไหนฮอวะฮออยู่บนหลังคาเหรอ
ไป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  เขาบอกว่าให้เวลา3 นาที
ฮออยู่บนหลังคาเดี๋ยวไว้ไหนวะ
ไปซี่รออะไร
พี่ไม่รู้ทาง
<laughs> ตามมา นี่นี่นี่มานี่ เออมุดมุด ต้องให้สอนไหมกด Control นะฮะแล้วก็
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
<laughs> กด Control นะฮะ Control แล้วก็ W เดินหน้านะฮะนักเรียน โอ้
ไม่ตายวะ
เย่ปาระเบิด
ไม่ใช่ว่าโยนไปแล้วแบบ กระเป๋าแม่งร่วงไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้โห กูยอมเลย
งั้นก็ต้องโทษคนสร้างเกมแล้ว
<laughs> อ๋อ
มันไม่เห็นเยอะตรงไหนเลย
ยังไม่ทันได้พูดเลยว่าเยอะตรงไหน ไม่ทันได้พูดเลย
<laughs> ดักไว้ก่อน
โอ้ยว่า18แล้ว
โอ้เวล70เหมือนเดิม
แต่ละคนไม่ว่าการ์ด
ได้ไรได้ไร
ได้เงิน
เงิน เย้90,000
เฮ้ยเยอะกว่าพี่อ่ะเป็นไปได้ยังไง
<laughs> ดวงดี คนใส่หน้ากากเสือมักดวงดี
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว อ่ะมาจบคลิป
อะไรดีไม่ เอาไงอ่ะ
จบจบ
จบ จบจบแล้วกดออก
โอ้ย
จบจบ